อ่ะก็หยิบแครอทสองอัน เอาสวยๆ โอเค
พี่ทารี่
ใช่ เอาลูกสวย
ยกไม่ขึ้น
ๆ โอเค ไปพอ หยิบเร็วเดิน
ตกใจเลย
ก็จะกินขาไก่ไหมเนี่ย
ครับ ก้าหมามีพามา aquarium อ่ะ
แม่ด้วย ฟ้า ปลาเป็นไหม
ฮะ
แม่ปลาเป็นไหม
จะกินเหรอ
ดู
อะไรนะ
อยากเปิดปากปลาตัวนี้ดู
ตัวไหน ตัวนี้
ใช่
ลองดูซิสดเปล่า อะไรลูก
จับกบแล้วก็ล้าง
ทำอะไรนะ
จับกบแล้วก็ล้าง
ไหน
ยกขึ้นมา
อุ้ยใครจะไปกล้ายก
อ่ะลองนี้ลองนี้ ลองนี้
อย่าไปจับขึ้นมานะ เป็นยังไงลูก
หยิบเต็มเต็มอ่ะ นั่นแหละบีบขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นมา นั่นแหละบีบตรงนั้นแหละ อืม
อุ้ยวางลงลูก
ไป
ไปล้าง
ไปล้างมือ
โหหนูกล้าใจกล้าจังเลย
พูดไปล้างมือที่เดิม
ไปไปไปล้างมือ
อืม โอเคอันนี้คืออะไรลูก
พริกเผ็ดเผ็ด
พริกเหรอเผ็ดไหม อ่าเผ็ดระวังเข้าตาอืม
ไปไหน
ไม่ใช่เอาพริกใส่ดิ
ไปไหน
พริกพริก พริกเออ อืม ระวังเข้าตาด้วย กระเทียมในนี้อืม
กระเทียมจำน้ำจิ้มครับ
โอเค
เบาๆเบาๆเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตา ยังไม่ได้เลย
บ้าน
ไป ดูรถด้วย ไปจอดตรงมอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงมอเตอร์ไซค์ โอเคจอด หยิบน้ำปลามาหนึ่งขวด อยู่ป่ะ ไปขึ้นจักรยานกลับบ้าน ก้าววันนี้ก้าวมาทำอะไรนะ
เซเว่น
มาเซเว่นเหรอปั่นจักรยานมาเองเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหเก่งมากเดี๋ยวต้องฟังป๊าป๊านะ เออเข้าหมู่บ้านเข้าทางนี้เข้าทางนี้ ไปกลับบ้าน ชิวไหม <laughs> ฝากของได้ป่ะฝากของไว้คันนู้นได้ป่ะ ไหนลองมาฝากของไว้หน่อย เอาจอดจอดจอด ขอฝากของไว้หน่อยนะครับ
ขอถอยเลยครับ
ฝากของครับ
ขอถอยขอถอย
ดูดิ ดูดิจะไปได้เปล่า เอาใส่ไว้ในนี้ เออ <laughs> เก่งแล้วซื้อของมาให้ป๊าป๊าได้แล้ววันหลังอ่ะ เออ เอาถึงแล้ว เดี๋ยวเลย